ไม่ได้ครับหลังเขาแน่นเลยฮะเปเร่ึงบอลครับส่งให้มาเตอุสมาเตอุตต่อสวัสดีครับน้อนๆเราก็เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เราก็มาสะสมท้วยเหมือนเดิมนะครับ ใช้แผน4-2-2-2นะครับเจอกับแผน4-3-3โฮดิงโอ้โหเอาซาฮามายืนหน้าเป้านะครับถ oh, ้าทางจะเอาเรื่องเคนส่งมาที่คารตน่าที uh, ่ฮาคินีฮะต่อที่กาคากาคาดึงบอลครับไปไม่ได้ให้เคนเคนโยกเคนโอ้โหไม่พ้นครับ วิลลี่ดักบอลมาได้เบลเล่ยาวครับต่อไปเปิดมาโอ้โหติดโอ้ยกันดูกันกุนดูกันนี่ไงวิลลี่ดักบอลดีครับตัวนี้กองหลังตัวนี้ใช้ได้ครับมีความเร็วกันวิ่งที่ดีด้วยนะครับกากาเปิดมาให้เคนนคะรับเคนโอ้โหหมงไม่ถึง ผมมาที่เปเล่เปิดมาไม่ถึงเคนโอ้โห,โหโโจบบอลวิ่งมาหาวอดีครับตาหรับเคนขอบขอบคุณครับที่มงมาให้เคนเลยได้ทำประตูไปแล้วนะครับโมเวนคิมิก โอ้โหหลดุดนี่ไงมาคิซิโอกูเบลส่งมาที่เดลิกะเิเล่มาคิซิโอโานะเฮเาคิคมีส่งมาที่กาคากันโตนาโอ้โหส่งแรงไปหน่อยฮะหักหลังนี่ส่งติดติดส่งแรงไปนะบอลอนะซาฮายโย ซหฮาอุย้ยโหก,โกุนโอกันเก่าว่าถึงตีนเวียรี่แล้วเรียบร้อยเลยครับหลุดมาได้ยังไงอืมหน่อยเดียวเองกดเคลียร์บอลก,ก็จบแล้วอาคีนี้งัดบอลไปให้เปเเล่ครับ ยาวๆเอเล่เปิดมาให้คันตโตนาโอ้โหหมองไม่เต็มลำครับอืม <c oughs> โดนเขียบบอลไปแได้ครับกาก้ากาก้าปันโอ้โหได้พอดีครับจงังหวะมันได้ครับลูกนี้สับสับโยกปันอหอย วิ่ีกันบังบอลน,นะครับลงเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับโอ้โหชอบเป็นข้างเหมือนกันนะครับสำหรับทีมนี้ลาม ยูโรไปได้ส่งมาที่วินซูตซาฮาเนี่ยเวอรลี่ดักบ,บอลไม่ได้ครับมาติอุธโอ้โหส่งบอลแรงไม่ได้ครับนี่ไงครับดูการอีกแล้วโอ้โหปังสวยครับลูกนี้โดนโยก เดลิกถึงกับนอนเลยครับ,รบเตอุลไปทางไหนครับเรเล่ให้เมนเดสครับเมนเดสไปไม่ได้ครับเปลี่ยนเลยครับโอ้โหยังไม่ได้ไปไหนเลยโดนบะล็อกบอลไปแล้ว ซาฮาเดลิกได้ครับเคนให้กาคากาคาถึง<า>บอลนะครับไปไม่ได้เคนมิวจะเาไงเลยโยกบอลโอ,โอ,โอ้โหติดนี่ไงเมนเดสโอ้โหนี่ซาฮาโกเบล ส่งมาให้เดลิกเอาเ็นเดดมาเตอุสอี่ที่ส่งมาที่กาคาฮะไปไม่ได้ครับหลังเขาแน่นเลยฮะตีเ่ well, we ดึงบอลครับส่งมาให้มาเตอุสมาเตอุสตอกปั่นเรียบร้อยโอ้โหซีดีเอ็มตัวนี้ oh. เอาเรื่องนะครับมาเตอุส ตอกแล้วปั่นครับสวยงามครับลูกนี้โคง้งโอเวินโอ้ยรอดมาได้ไงลามโอ้ยส่งมาครับแางนี้ทำท่าจะเปิดโอ้โหโล่งๆเลยซาฮาวิ่งมาเรียบร้อยหืกองหลังรั่ว ตายเลยวิ่งไปไหนหมดวนะัเนี่ยโอ้โหไม่ดึงเดือลิกวิ่งมาด้วยเรียบร้อยเลยโหดร้ oh, ายทีมนี้ก็เสมอไปนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ so, แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม